สวัสดีค่ะ พบกับ JJu Family นะคะ วันนี้ JJu Family จะพาแยกหน่อกล้วยแดงอินโดค่ะ ค่ะ แยกต้นนี้ค่ะ ติดตามชมค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องการฉีดน้ำนะคะ เพื่อให้ดินมันออกนะคะดูฉีดน้ำแบบนี้นะคะ ฉีดเพื่อให้แบบมันเห็นหน่อนะคะ ฉีดเพื่อให้แบบ นี่นะคะ เราต้องฉีดนะคะ ฉีดน้ำ ฉีดรากนะคะ เราก็จะเห็นรากเห็นอนูขุมขนของรากเหง้ากล้วยกันนะคะ จะทำการตัดเลยนะคะ นี่นะคะ ยกยกคอนๆนะคะ เพื่อเป็นการดึงนะคะ จึบจึบจึบจะดึงออกมาแล้วนะคะ นี่จ้าต้นกล้วยของเรานะคะ เราเอาออกมาแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมการลงกระถางกันเลยค่ะ ไปค่ะ เตรียมกระถางนะคะ รองก้นด้วยมะพร้าวนะคะ มะพร้าวสับนะคะ นี่ก็คือโรงเพาะชำนะคะ ของศูนย์บานาน่าฟ็อกนะคะ วางกล้วยไว้ก่อนนะอันดับแรกนะคะ เราก็จะทำการเอาดินนะคะ ดินใส่ก่อนนะคะ ดินใส่นะคะ แล้วก็เอานี้ลง เอาดินใส่แล้วนะคะ เราก็ทำการเรียงรากนะคะ ของต้นกล้วยนะคะ แล้วก็จับเขาไว้นะคะ นิ่งๆตรงๆนะคะ เพื่อตอนที่เราเทดินลงไป มันจะได้ไม่หลงลงพื้นนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปเลยนะคะ ใส่ดินแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำการจุดเขานิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ทำการตัดใบนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ ทิ้งไปเลยค่ะ ตัดใบทิ้งไปเลยนะคะ เป็นนี้ด้วยปะตัดใบนะคะ เป็นการลดการคายน้ำของพืชนะคะ ทุกชนิดนะ ตัดออกไปเลยนะคะ เราก็จะเหลือตรงนี้ไว้เพื่อเป็นการแบบว่าจะสวยงามนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการรดน้ำนะคะ สูตรเรานะคะไม่ต้องมีอะไรมากนะคะ ต้นกล้วยมันแข็งแรงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เราก็ทำการรดน้ำแล้วก็ตั้งไว้แบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องอบไม่ต้องอะไรนะคะ เราลากเดินรอบโลกรอบกระถางนะคะ แล้วก็ทำการลงกระถางใหญ่แล้วก็ลงดินปลูกได้เลยค่ะ ตั้งแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะรดน้ำค่ะ โตๆนะคะ ต้นของ JJu family นะคะสำหรับคลิปการแยกหน่อกล้วยของ JJu family ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย